สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคคตัสหัวหิน 38 ค่ะ ค่ะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตุ่มหนามเราก็สามารถนำกลับมาทำให้เกิดเป็นต้นใหม่ได้นะคะ ค่ะมือใหม่หลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าตุ่มหนามเราสามารถนำกลับมาให้เกิดเป็นต้นใหม่ได้ เกิดเป็นต้นใหม่ได้ยังไงก็คือเดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ อันนี้ที่เป็นตุ่มหนามที่เรากราฟจากการที่เกิดจากการต้นเน่าหรือว่าเกิดจากการหนามหลุดนะคะ เราเกิดการเสียดายเราก็เลยเอานำกลับมากราฟแล้วก็มาชำถ้าชำลงดินมันก็จะเป็นหัวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะเกิดการเป็นหัวใหม่ขึ้นมา ลักษณะตุ่มหนามที่เราสามารถนำมา ชำหรือว่ากราฟ ได้จะมีลักษณะหนามแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะหนามแบบนี้ค่ะ ตุ่มหนามช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เราสามารถนำมาปักชำได้นะ แล้วก็เป็นตุ่มหนามแบบนี้ค่ะ อันนี้ให้ดูแบบชัดๆ เป็นตุ่มหนามลักษณะแบบนี้ที่ว่าเราจะนำกลับมากราฟ แล้วก็กลับมาชำได้ก็คือเกิดจากการที่เราทำแบบนี้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าหนึ่งต้นเขาเน่าแล้วทีเนี้ยตุ่มในส่วนตุ่มหนามของเขาส่วนนี้คือเขายังสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้ก็คือเอามากราฟแล้วก็มาชำนะคะ ก็ แล้วเกิดการเสียดายอย่างเช่น พวกคามิเน่หรือว่า ตัวนี้ก็จะเป็นชูแมนดอกผักบุ้งนะคะที่เราเสียดายก็คือเอาตุ่มหนามเขามากราฟเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆดูว่าอย่างถ้าตัวแบบว่ามีบางตัวที่หนามเขาหลุดออกมาแบบหนามเกี่ยวแล้วมันหลุดออกมาก็คือเราก็จะเอาตุ่มหนามนั้นอะกลับมาชำแล้วก็กราฟ อันนี้ก็สมมุตินะคะสมมุติว่าแคคตัสของเพื่อนๆเนี่ยมันมีหนามหลุดอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยแบบว่ามันหนามหลุดยังไงเอาไปทำยังไง สมมติอันนี้ ของเพื่อนๆหนามหลุดมาแบบนี้ค่ะไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถนำมาชำแบบนี้ได้เดี๋ยวก็เขาก็จะเกิดมาเป็นต้นแบบนี้ค่ะชำแบบไหนก็คือเราไปชำบนหินภูเขาไฟก็ได้ หรือว่าเอาไปชำกับดินแคคตัสก็ได้ค่ะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ก็คือตัวนี้ก็คือหนามหลุด หรือว่าเกิดจากการต้นเน่าแล้วแบบหนามเขาส่วนหนามเขายังดีอยู่ แล้วก็มากลับมาใช้ให้เกิด เป็นต้นใหม่ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะปักลงไปให้เพื่อนๆดูเลย แล้วก็ เราปักแบบไปแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวต้นใหม่เขาก็จะเกิดขึ้น ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณ ตัวนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ก็ประมาณ1 เดือนได้ค่ะราวๆ1 เดือนได้ แล้วก็ ทิ้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็เวลาเราลดน้ำก็คือลดน้ำปกติเหมือน ลดต้นใหญ่เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นชูแมนดอกผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะกราฟให้ดู ขอปาดต้นนี้แล้วกัน เอาหนามนี้เนาะ นี่ สมมติของเพื่อนๆมีแบบต้นเน่าหนามหลุด ก็เอามาทำได้ เดี๋ยวหนามเกี่ยว โอเค เนี่ยค่ะ อย่างถ้ามันหลุดออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ ก็เราจะมากราฟกับตอเปเลสนะคะ ใช้ แอลกอฮอล์ก่อนนิดนึง เดี๋ยว ขอตัวช่วยนิดนึง เพราะว่าเปเลสเขาก็มีหนามเล็กๆอยู่ แล้วก็จะใช้ถุงมือนะคะ แล้วก็ปาด ตอเปเลสไปเลย แบบนี้ นี้ก็จะเพื่อนๆก็เห็นท่อน้ำเลี้ยงเขานะคะ ท่อน้ำเลี้ยงจะดู รอบๆตรงที่เป็นจุดๆวงกลมด้านนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ เราจะปาดตุ่มหนามของเราให้เสมอ ตรงๆนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ก็จะปาดหน้าให้เขาแบบเรียบๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาประกบกัน วางให้ ชนกับท่อน้ำเลี้ยงของตอเปเลสนะคะ ประมาณนี้เลย ที่ทำเพราะว่า มันเกิดการเสียดายจริงๆเพื่อนๆอาจจะไม่มีราคาแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ก็เราก็จะทำวิธีการนี้ เทปใสนะคะ เราก็จะดึงส่วนสั้นๆแบบประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะดึงเป็นแบบยาวๆนะคะ ก็จะมาประกบกันเพื่อเวลาเราติดหัวไม้ไม้จะได้ไม่พวกหนามหรือพวกหัวไม้จะได้ไม่ติดกับเทปกาวอะค่ะ เสร็จแล้วก็จะมากดตรงด้านนี้เนาะ แล้วก็ กดตรงหัวไม้นิดนึงนะคะเพื่อนๆกันหัวไม้ขยื่น ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปวางไว้ในร่ม เดี๋ยวก็จะมาให้เพื่อนๆดูต้นนี้นะคะ ที่เขาเกิดเป็นต้นใหม่จากตุ่มหนามโดยที่เขาเกิดเองจากธรรมชาติของเขานะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เขาเกิดของเขาเองนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นใหม่นะคะ นี่เป็นต้นใหม่นะคะ แต่ว่าเขาเหมือนแบบเขาไม่ได้แตกหน่อนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาเป็นต้นใหม่เกิดจากจุดตรงจุดปลายหนามของเขาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆได้เลย ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะ อันนี้ค่ะเห็นไหม อันนี้เป็นตุ่มหนามนะอันนี้เขาก็เกิดเป็นต้นตรงนี้เป็นปลายสุดตุ่มหนามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นใหม่ อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ยเพื่อนๆเขาเกิดจากปลายหนามทั้งหมดเลย เป็นต้นใหม่จากปลายหนามทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ธรรมชาติที่ สวยงามเนาะ สำหรับ มีอะไรแปลกๆให้เราได้ดูเรื่อยๆนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ อันนี้เขาไม่ได้แตกหน่อนะค่ะ ก็จะให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางว่าจะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการกราฟตุ่มหนามนะคะ ก็หากเพื่อนๆมีวิธีที่ดีก็สามารถแนะนำเราเข้ามาได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แคคตัสหัวหิน 38 สวัสดีค่ะ